ความจริงเป็นแบบนี้ พีทเจงเคลียร์ดราม่าแทนลูกๆ มิย่าโรเตอร์เข้าผับขับรถยนต์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครอบครัวของคุณพ่อลูกสามอย่างพีททองเจือโดนดราม่าสนั่นโซเชียลค่ะกับกรณีที่ลูกสาวมิย่าทองเจือซึ่งตอนนี้อายุแค่ 17 ปีแต่กลับมีภาพเข้าปาร์ตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาที่มีกำหนดเงื่อนไขชัดเจนว่าผู้เข้าร่วมงานต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปจนกลายเป็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลค่ะว่าสาวมิย่าอายุแค่ 17 ปีทำไมถึงเข้าผับดังกล่าวได้แต่ดราม่าของมิย่าก็ยังไม่ทันหายกลับมีดราม่าเรื่องใหม่ให้กับครอบครัวของพีททองเจืออีกแล้วค่ะเมื่อโลกโซเชียลแห่แชร์คลิปของโรเตอร์ลูกชายคนเล็กขับรถบนทางด่วนที่มีผู้ใช้ถนนสัญจรไปมาทั้งที่ตามกฎหมายในการขับรถใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราวต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปถึงสามารถขับขี่ได้แต่น้องโรเตอร์อายุยังไม่ถึง 18 ปีทำไมขับรถบนท้องถนนได้จนกลายเป็นดราม่าสนั่นค่ะล่าสุด 3 มิถุนายน 2566 พีทและเจงซึ่งเป็นคุณพ่อและคุณแม่ของน้องมิย่าและโรเตอร์ก็ไม่ปล่อยให้ดราม่านานออกมาเคลียร์ด่วนค่ะโดยผ่านทางเพจของบันเทิงเวิร์กพอยต์โดยทางพีทและเจงได้เปิดเผยว่าเรื่องดราม่าที่น้องมิย่าเข้างานปาร์ตี้ทั้งที่อายุไม่ถึง 18 ปีความจริง organize เป็นคนเชิญครอบครัวของพีทไปร่วมงานซึ่งในวันงานทั้งพีทและเจงก็ได้ไปร่วมงานด้วยไม่ใช่ว่าเด็กๆไปเที่ยวกันเองแถมวันนั้นลูกสาวก็ไม่ได้ดื่มและงานก็เป็นงานแบบ private ส่วนตัวไม่ได้เป็นผับหรือบาร์อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกันส่วนดราม่าของลูกชายน้องโรเตอร์ที่ขับรถบนท้องถนนทางด้านพีทและเจงก็ได้ชี้แจงว่าน้องโรเตอร์เขาเป็นนักแข่งรถอยู่แล้วและไม่ได้ขับรถออกบนท้องถนนซึ่งคลิปที่ถูกแชร์ดังกล่าวเป็นงานอีเวนต์ไม่ใช่บนท้องถนนอย่างที่หลายคนเข้าใจกันและพีทเองก็เป็นคนถ่ายคลิปนั้นให้กับลูกส่วนดราม่ามิย่าขับรถทั้งที่อายุยังไม่ถึงตามกฎหมายกำหนดทางด้านพีทก็ได้ชี้แจงว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปใน MV ของน้องมิย่าหลายปีแล้วแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเพิ่งดราม่าในตอนนี้และคลิปดังกล่าวก็เป็นสนามสเก็ตบอร์ดเป็นพื้นที่ปิดใช้สำหรับการแสดงไม่มีการจราจรไปมาแต่อย่างใด อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ